หนองน้ำแต่มันไม่มีปลาเอ๊ะ มีสัตว์ที่เป็นขา อึ่งอ่างมันไม่ใช่สระอา เขียดกบมันไม่ใช่สระอา คางคกมันไม่ใช่สระอาตายตายเป็นหนองน้ำ มีคำตอบงามงามเท่งจะเป็นอะไรเราก็เป็นแมงดาแมงดาก็สัตว์มีขาโอ้โหยอดเลยพี่เด็กตี้เด็กเด็กเด็กอยู่แล้วที่ในหนองน้ำ คราวนี้คำตอบมันงามที่ในหนองน้ำไอ้เราก็เป็นแมงดา โอ้โหคุณลืมนึกว่าแมงดาข้ายัง แม่จับฉลากกันดีไหมไม่ต้องไอ้หน่วยต้องปัญหาเจ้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 า ต่อไปนี้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าสาระอา คู่เคียงกับกาไอ้สาระอารับรองว่าไม่มีตาย เสร็จเลยกันนี้พี่นุ้ยก็ใหญ่กว่าสระอาปัญหาชาวพี่นุ้ยไปเล่นก็ก่อนนี่ แย่แล้วเรา เขาตามมา เสร็จเลย ไม่มีสระอาเลยหรือนี่ แพ้ก็บอกว่าแพ้ หันมาแลหน้าสักที ไม่มีแล้วสระอา ในยามนั้นดีนางยักษ์โมคัน มันมีความว่องไวในป่าดงพงไพรกลิ่นมนุษย์ ทำให้มันเดินมาถูกทิศ ปรากฏตัวในระยะใกล้ชิด องค์ชายตรงยาสังเกตเห็นรูปร่างหน้าตารู้ว่ามันคงจะอันตราย ฮะ หนุ่ย ทำไงดีอะ แพ้ก็บอกว่าแพ้ หันมาแลหน้าสักที ไม่มีแล้วสระอา น้องเอ๋ยสองสุริยา ทำไงครับ หนีล่วงหน้า ไปเถอะนะน้องพี่ ไปบอกกับหน่วยกู้ภัย ว่าเราท่าทางไม่ดี เดี๋ยวพี่ตามน้องไป บอกพี่เท่งด้วยนะ เท่งบอกมันทำไมทำไมมันวิ่งไวกว่าเรา ไปรอสามแยกลาดเขา เดี๋ยวพี่ตามน้องไป แปรจนต้องไงกรรมการนี้คราวนี้ไม่มีแล้วสระอา หมดหวังได้เป็นหัวหน้า สระอาไม่มีแล้วไหม ใหญ่จริงนะเพื่อนนะเออ ใหญ่แค่ไหนนะ ใหญ่กว่าดินกว่าน้ำ ใหญ่กว่าลมกว่าฟ้า แล้วกับตัวที่มันเพิ่งมา ทั่วทั้งโลกาใหญ่ว่าทั้งเพ ดีแสนดี โบกมือ บายบาย เมียมันต้องเป็นไม้ ลูกมันต้องกำพร้า อยากบอกให้เข้าใจบอกได้ยังไงมันวิ่งไวกว่า ลาแล้วลาลาแล้วลา โชคดีเถิดนะ ทั้งชาตินี้และปรโลกเบื้องหน้าโน้นเธอ แพ้แล้วแจงแม่ม <laughs> ชัยชนะเป็นของเราอย่างขาวสะอาด พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเกิดลูกมาด้วยสติปัญญาอันล้นสมอง ชัยโยโห่ร้องสดุดีเป็นเกียรติในพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ชัยโย ปัญญาจากพ่อแม่มันจะเพียงพอได้หรือ ครูผู้เติมแต่งให้เต็มบท ชัยชนะ ท่านอยู่ในทิศบุรพา หันหน้าไปสดุดีเพื่อจะเป็นการสดุดีเกียรติอันยิ่งใหญ่ของครูบาอาจารย์ ใช่ <laughs> ไหนบอกว่ายิ่งใหญ่ไม่ใช่เหรอ ทำไมเห็นข้าแล้วล้ม มึงอย่าคิดหนีกูนะ แม่ไม่นุยกูไม่กอบแล้ว บอกกันสักคำมันปลื้อ มึงชื่ออะไรไอ้มนุษย์ ฮะชื่อเทงชื่อเทงครับ มนุษย์คนที่หน้าตา หวานหวาน ผิวขาวๆอ่ะ ที่ไปก่อนนะชื่ออะไร เดี๋ยวถ้ากูตกใจลืมไปแล้วนี่ อ๋อองค์ใจจงรุยา อ๋อเป็นลูกเจ้าเมือง ครับคำนี้นามว่านางยักษ์โมคันครับวัดดี ยินดีรู้จักป้อมลาก่อนเดียว มึงเรียกเจ้านายของมึงออกมา กูจะเปลี่ยนใจจากเป็นอาหารเป็นสามีก็ได้ แต่กูอยากจะดูความสมัครใจก็ก่อน แต่ไอ้มาพลื้อกูลูกน้องลูกน้องเหรอ ว่าน้าไม่มาไม่ก็ไม่จุดไม่ปั้นนะเรียนซิบไหม เจ้านายจะไม่ทิ้งลูกน้องหรอกมึงเชื่อกูดิ กูไม่เคยทิ้งลูกน้องในป่าดงพงไพรใครรังแกหรอกกูยอมตาย อ่าลองแล่กูเรียกแล่ ครับอะไรอ่ะ กูไออ๋ออ่ะ องค์ชายครับ ได้ช่วยแก้ปัญหาประชาชนกันมาตั้งแต่ผมติดแล้วยักอยู่แล้ว เต็มที่แล้วเลยองค์ชายไอ้หนุ่ยกูไม่กอบแล้วกลวยตอนนั้นกูลบทีเด้ ไม่รอดไปกันแล้วไป เท่งครับ ฉันไม่ทิ้งหรอกเท่ง ที่จะออกไปเดี๋ยวนี้นี่แหละกับเจ้านายแต่ก็ไม่ทิ้งลูกน้อง ผมจะไม่ลืมในชีวิตนี้นะเนี่ยคือความจริงใจครับ ไอ้หนุ่ยมันมาแล้วเพื่อนกู ไปหนุ่ยไป ออกไปช่วยเหลือเท่งเขาหน่อย ไปพลางนะครับผมเก็บหญ้าเจ้าชูก่อนคอยเก็บก่อนตา โอ้แล้วด้วยความเมตตานี้กับโยธา ออตรงสุริยาออกมาไกล ออมองเงินหน้ามาลายพระนอไต ไอยืนใจสั่น เห็นโอรสราชา แล้วนี้นางยักษ์ โมคันมันต้องการโอรสราชันเป็นสามี ตึงเป็นยักษ์เป็นมัน แต่นี่ด้วยธรรมชาติ อีมานมาดอยากได้มาเป็นปัสสดายักษ์สี นั่งยองยองมองใจ เหล่านั้นเมื่อนายเตียจุรี อดจ้องสายตานางยักษ์ บอกว่ามีแววรักใจ ออกไป ก็มาใกล้ชิดเหม็นสาบเหมือนกับสัตว์โอ้ย ทำไมที่ผัวผลักเมียก็ได้ อันนี้ที่บ้านเราเป็ดว่าได้กับกังกอก เปลือเจอเป็ดที่ตัวโป๊ไป อันนี้ไม่เมียมันคึกและเป็ดนุ่ม แมวลงหลังเหยียบแมวจับเสียเจ้าแมวแหลนขึ้นลบ ไม่ได้อยู่นี่หลังวันนั้นกลางกอกเลยพวกรถเหยียบจ้ะ ยังไงเมียมันกลางกอกเมียได้กับเป็ด โอ้ก้อยเจ้นุ่ย ก้อยกลางกอกเออกวักแตก ไอ้ก้าลังยังมันกลางกอกแต่ข้างหน้าออกก้นมันเป็ดปากแบน แต่ตามันกลางกอก เวลารองออกเป็ดกอกกอกเป็ดกอกกอกอ่ะ โอ้เป็ดกอกกอกหรือ จะตายอยู่แล้วยังมาโกหกอยู่อีก นี่นางมารหลบหลีกทางเราจะกลับบ้านกลับเมือง โอ้หลบหลีกทางเลยไม่ได้หรอก เป็นโชคดีของข้าตอนนี้ข้ากำลังคิดว่าจะกินเป็นอาหารหรือว่าเอาไปเป็นขวัญใจ สามีของข้าเลือกเอาอย่างนึงดิ ไม่เลือกอะไรก็มึงสักอย่างไม่เลือกก็ตายตอนนั้น แหม เราจ้ามึงนึงไม่สำคัญ กูเคยกินเสือทั้งฝูง แล้วก็วัวตัวเล็กๆกูจะไปกลัวอะไรแค่ว่ากูนะ กูกินไม่ได้นะทำไมจะกินไม่ได้ มนุษย์กูกินไม่รู้จะกี่พันศพแล้ว กูก้มขมกูชอบ หวานเป็นลมขมเป็นยาไม่ใจก้มกี่เล็กก้มดำเจ้านี่ ก้มปืดๆก้มติดเกี้ยวติดลิ้นมึงนี่เหี่ยวกับก้ม กูไปต้ม ทำมากูก้ม กูไม่ให้ก้มต้มหลายน้ำน้ำทุกตายก้มได้เพื่อน แต่มันเตี้ยงอยู่กูไม่กินกูนี่ กูใส่เครื่องปรุง เอาเคยใส่ลงไปไอ้นั้นแหละนักพอแบเคยกูก้มลงในเคยมึงแหละแต่มันเด็ก ไม่กินกูนี่ วักกวนกับกูก้มใส่วัก ก้มลงในหม้อกูก็ไม่ติดหม้อกูไม่แย่ออกจากหม้อนี่แหละแต่เอา เอาต่อไปนี่จะเป็นสามีหรือเป็นอาหาร ว่าไงเท่ง ก็ปนี้แต่มึงเหลือก็จะคนแต่องค์ชายมึงอย่าเอา ในนั้นก็เราร่วนเป็นผู้อยากสักคน องค์ชายครับเมืองเราก็เปลี่ยนตัว โอ้แล้วใครจะแต่งอ่ะโบเรานี่แหละมันอย่างช่องเลย ใครอ่ะไหนโบเรานี่โบเราวันเคย มึงอย่ามาเช็คบินโตกูนะ ทำโบเราโบเราไปเอาเดี๋ยวกูจองดูอื้อ โบเราโบเรา นุ้ยไม่เอาเหรอนุ้ย ไม่ครับ พ่อมาเวงครับแท่งนี่เหรอครับ ถ้าแท่งช่วยฉันได้นะฉันจะมอบรางวัลทองคำเท่ากับน้ำหนักของแท่งนี่แหละ ลองแรกครับลองดูที่แท่ง ครับปณีแต่ยัก กลัวเอง ใครกลัวมึงกูไม่เอา นอกเหนือจากองค์ชายกูจะไม่เอาใครอ่ะอมบ้าจริงอยากไม่เอาเหล่ากับผมกัน เหรอครับ ทำไมอ่ะเอาแท่งหรือนุ้ยก็ได้เลือกเอาคนนึงไม่เอาทั้งนั้น แต่องค์ชายไม่เอาก็ แสดงว่าเป็นอาหารทั้งหมด ก็จะเริ่มกินในตัวหลังให้ดู ตับไตไส้พุงกูเคี้ยวไม่ให้เหลือเลยกระดูกกระเดี่ยวเคี้ยวให้ลงไปอยู่ในท้องกูกินมาตั้งแต่ตัวหลัง สำเร็จเรียบร้อยกูจะกินในตัวกลาง พอเริ่มกินในตัวกลางเสร็จ ตั้งแต่ตัวหลังที่กูเริ่มแล้วมาตัวไม่เตโยในแล้วกู ฉันตัดสินใจแล้วยักษ์ จริงๆชีวิตข้าไม่หวงหรอกแต่สองคนนี้ก็มีครอบครัวมีลูกมีเต้าก็ไม่ใหญ่ก็ต้องมาลำบากตกลงฉันยินดีจะเป็นสามีของเองเออ <laughs> แค่นั้นเอง ไปอยู่ในถ้ำของข้าสัก พักหนึ่งแต่ข้าจะไปไหว้พ่อผัวแม่ผัว กูว่าตายกันรอดด้น แล้วเต็งป้าลูกไป แม่ยายต้องขี้ผ่าน กูติงไงเต็งวันกูรักกูจีบได้แฟนกูพาไปบ้าน อยู่มันเหมือนเลยกับพวกเราแต่มันกินเต้แรงนี้ถึงรองกันไม่เหมือนกันแหมไอ้ไปตรงเลย คอยกูจีบได้ที่ริมหน้าแฟนมึงอืมกูรุนเบาเว้ย กินไหนร้อยกินเป็นดัดรองเจียนกินจ้านกินเกลือกินว่าเตี้ยมอมกินเม็ดเอ็มอยู่เรนคนเดียวมัน แฟนมึงกันอืมจึงมันรองพิษกันกับพวกเราไม่ว่าเหยาหรือก็รองไม่เหมือนกัน แล้วบูทูรองเพื่อหม้อเลย แต่มันนะเอออ่ะ โยเต ตกลงเอาค่าใช่ไหมตกลงแต่ฉันต้องไปนำสัมภาระฉันก่อน แล้วมึงกิดปลือกูติดก็ไปกันนะเนี่ย ไม่ตีตำปลือ อยากเออ องใจก็ไม่มาแล้วไม่มาเองก็ต้องเรียบร้อยดิเนี่ยลึงอยากเออ อีนางมันมันรู้ดีว่าเขาของอย่างนี้อยาก บอกว่ารัก พออยากรอแล้วมาลบนี้ แสนโมโกรธาทุรีจะตุบตีโยธา ออตามหาใจ มึงเป็นตัวประกัน อย่าลืมนะแต่เออไก่วิ่งได้วิ่งเอากันแหละ องค์ชายทรงเรีย จะหนีข้าไปไหน องค์ชายฮะ องค์ชายทรงเรียฮะโอ้ จะหนีข้าไปไหนอะฮะ อย่านะอย่าอะไรปล่อยปล่อยเลย <laughs> หนุ่ยช่วยด้วยอย่าตามมาด้วย อย่าเอาไปอยากนะช่วยด้วยหนุ่ย ช่วยด้วย เหมือนสวรรค์นำพา ที่วนได้มาปรากฏขึ้นในเหตุการณ์ ปล่อยเดี๋ยวนี้ไม่ปล่อยฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ยายช่วยด้วยหลีกทางไปแกปล่อยมันไว้เดี๋ยวนี้แค่สั่งให้ปล่อยมันเรื่องอะไรของเองฮะองค์การอะไรของมึง มันไม่ได้พินิจพิจารณาวันนี้เป็นศิษย์ของอาจารย์แห่งวัดโพเอ็นโอ้ย ร่างขององค์ชาย เป็นอิสระมาจากยักษ์ แต่นางมันมันยังมีความหวงแหนกระโดดเข้ามาจะแย่งชิงมึงไป โอ้ย ขวากไว้ก่อนไว้ งองันมามองผู้ใจ ตอนนี้เธอมีสบายใจ ตอนไม่รู้ว่าช่วยนอไตหรือมากา พระองค์เอ๋ยอาสัน ตกมาจากกอมแค้นมัน นี่น้องกระลับมีตันกายันกระแตกดิน แต่คงมีสิ้นใจ เอ๊ะทำไงดีเนี่ย อ๋อมีคนผ่านมาพอดีลุงลุงขาครับ ลุงจะไปไหนนะ ตามองค์ใจครับ จะช่วยเหลือไว้แล้วอืมงั้นแหละโตกับคนจะลาดจะเริ่มจะเทจะไต เลี้ยวซ้ายหน่อยลุงครับทำไมหลับตาวิ่งอ่ะ พอดกวาดเนาะฮะ พอดกวาดตา ตากวาดพอด ชื่อไรลาน ทิปูบนทิปูบน อายุเท่าได้แล้วนั้น <laughs> ย่างสิบแปดแล้วค่ะหนึ่งสิบแปดเนี่ยแดดเดียวเกี้ยวโปร่งลงจริงจริงหนิงริมเกียดเอียดจันปันรุนหนุนแจมแลมปลอมนอมได้เจงมานี่เดียวจิ อะไรคะ อายุเท่าได้นะสิบแปด ตากูบอดปอดขวาตัวนี้ แหลมแปดสิบขวาดเก้าเกล็ดเจ้าขึ้นเกล็ดแกดู เจ๊งมาแน่เจ๊ไอ้ร้อยนี่เด็กสิบแปด กูตากวาดปอดไปแล้ว โอ้หวัดดียาย หวัดดีค่ะลุงไอ้เจ๊งปอดขวาดตาได้แล้วกันแล้ว แล้วว่าแกแก อายุแต่เดยนะสิบแปดค่ะ ได้เทแล้วเนื้อกูกันนั้น ไอ้เรื่องที่ยังไม่รู้นะค่อยศึกษาก็ได้ค่ะ ช่วยเหลือองค์ชายของคุณก่อนสิ ช้าแล้วปุดโตอยากดอกเกี้ยวปุดๆเลย อืมนากาก็อย่าพูดแล้วเรื่องการเมืองกูเองไอ้หน่วยอย่างนี้ใจอันแหละ แรกซื้อนะไม่อับลบบานเลย คุณนึกกันดูว่ารังนั้นกูว่ามันตายแล้วมันนอนในหมาหยัด โยมันล่าปองเรื่องตึงตัวเจ้ากูตึงปลดโน่โน่โน่มันว่าโน่มันจีไปประนูนะกูนึกว่ามันจีว่าคนนูมันว่าโดกันแล้วมันว่าเนี่ยอ๋อ คงใช่ครับโอ้หนุ่ยเหรอ หนุ่ยครับผมกลัวยักษ์ไม่มียักษ์แล้ว ยายยิกไว้ใช่แล้วยายไหนอ่ะ ยายแดก ยายแดก ดูหลังผมนี่ ยกขึ้นเลยนะ พอรู้ว่าเราตายนี่เพราะยายมาช่วย ก็ไม่ว่าด้วยสงสาร ออกก็กลับกลานเป็นพระคุณ นี่ใหญ่นี่บุญนักหนา มาปลอดภัย ด้วยน้ำใจของผู้จราจวดินป่ามันแสนปลื้ม ไม่ว่าลืมมิลอง ขอบคุณจริงๆนะครับยายที่ช่วยชีวิตผมไว้ ไม่เป็นไรหรอกครับเสด็จพี่ ฮะ ยายครับค่ะ ตั้งใจจะช่วยเสด็จพี่นั่นแหละเอากันล่ะ เก้นไปหน้าแล้ว มึงกินอะไรเต็งกูตรงเบ็ดแต่ตึงติดงู แล้วมันก็มาใจกินเบ็ด ลูกจอนกินเบ็ดอยู่ก้อนแล้วงูก็กินจอนกินจอนติดเบ็ดนั่นกูก็เอาจอนตึงงูอมอยู่ ตึงมันก็โลกกินนุ่มอยู่ก่อยออกกันแล้ว โอ้ยแม่มโลกกินนุ่มอยู่ แต่ยายนู่ที่แปดมาเรื่องว่า